ยังไงเราทุกคนก็ต้องแก่ค่ะ แต่ไม่อยากแก่แบบทรุดโทรมเป็นที่น่าสงสาร อยากแก่แบบมีชีวิตชีวาให้คนสงสัย จบนิเทศจุฬาค่ะ เกียรตินิยมอันดับสอง ไปใช้ชีวิตที่อังกฤษอยู่ปีกว่า กลับมาก็ เป็นทั้งลูกจ้าง เป็นทั้งนายจ้าง เจ้าของโรงงาน เป็นแมงเม่าในตลาดหลักทรัพย์ และสุดท้ายก็เป็นแม่บ้านนานนับสิบปี ตอนนี้ตัดสินใจมาจอย ธุรกิจกับ iPower Online System ต้องบอกว่าตอบโจทย์ชีวิตของคนใกล้วัยเกษียณอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่นี่ให้ทุกอย่างที่ตัวเองต้องการทั้งสุขภาพ อิสรภาพ ความอ่อนเยาว์ เป็นอะไรที่ให้พลังกับตัวเองมากๆ ทำให้ชีวิตมีชีวาจริงๆค่ะ ต้องขอบคุณ iPower Online System ขอบคุณค่ะ